Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เจอกันกับพีพีนะครับ ผมพ่อบ้านหน้าหนวดครับ วันนี้อยู่กับพี่บอยอีกแล้ว
ครับ
รอบก่อนมาซื้ออะไรพี่สมิธ 686 Competition
อ่าสมิธ ใช่ครับ ใช่ครับ
Competitor
ใช่
วันนี้ก็จะซื้อปืนไปแข่งอีกแล้วเป็น CZ 457 จากัว
ใช่ครับ
ตัวนี้เรียกได้ว่าสวยเลยนะ เอาไปแข่งรายการไหนบ้างนะพี่
น่าจะเริ่มแข่งของปีหน้าเลยครับ
ชิงแชมป์สโมสรแล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทย
แล้วก็ อ่ะแล้วก็
มันก็เป็นระบบกึ่งสากลเนาะ
หน้าแล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็จะมีของงานสุพรรณก่อน
งานสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าท่านใดว่างก็เรียนเชิญไปงานสุพรรณบุรีนะครับ วันที่ 22 เนาะ21 22นั่นนะครับ
21 22ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์เลยครับที่สนามยิงปืนสุพรรณบุรีเนาะก็ช่วงเดือน นี้แหละเดือนกันยานี้นะครับ
ใช่ครับ
เรามาดูตัวปืนกันดีกว่า ได้รุ่นไหนมานะ เสียเจ็ดจากัว
ครับ
บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะเดี๋ยวมาลองให้ดูนี่ เป็นสวัสดิการนะครับ อันนี้โบะ เลขสวยเลยนะครับ ตัวปืนนี่ได้อะไรมาบ้างเนี่ยลองดูซิ อันนี้เราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวแค่เอาปืนกลับบ้านวันนี้ก็มาถ่ายให้ชมเนาะ
ใช่
มาถ่ายให้ชมปุ๊บนี่ โอ้สวยจริงนะบอกเลยสวยมาก คุณตากล้องรบกวนเข้ามาถ่ายใกล้ๆนะนี่ สวยเลยนะครับ นี่จากัวนะ ดูรอยเขี้ยวเขานะนี่นะ
โอ้ยมีเล็บเสือด้วยหนูบอกให้
นี่ ตรงนี้เสือโดนปิดไปแล้ว โดนสติ๊กเกอร์ปิดไปแล้วนะครับ
นี่มีเล็บเสือด้วยเนี่ยเขี้ยวเสือด้วยเนี่ยมีตาด้วยตาด้วยเนี่ย
มาพร้อมกับหูกระบินนะ
ตัดไม้ข่มนามในไม้เลยเนี่ย
นี่หูกระบินหลังนะครับ หูกระบินหน้านะ ก็สะพายได้เลยเป็นสายล่านะครับ ส่วนหน้าก็เป็น fiber optic นะครับ นี่สวยๆเลย แล้วก็ด้านหน้านี้ก็สามารถที่จะติด compensator ได้เลยครับ แต่เก็บเสียงไม่ได้แนะนำนะ เก็บเสียงถูกกฎหมายนะ ติด comp ได้อยู่นะครับ ติดปลอกลดแสงได้สวยๆนะครับนี่ ดูตัวปืนเต็มๆสวยๆนะนี่ หลายคนไม่รู้นะ อันนี้เอาไปแข่งประเภทกึ่งสากลได้ประเภทสามท่าชาวบ้านนะ แข่งจริงจังกันเลยสามท่านะครับชิงแชมป์ประเทศไทยกันเลยนะตัวนี้ ลำกล้อง 28 นิ้วนะครับ ได้เปรียบเรื่องช่วงเล็ง แต่จะแม่นไหมอยู่ที่คนยิงนะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่ ได้มาพร้อมกับแมกกาซีน 10 นัดนะครับ อันนี้เป็นแม็กเหล็กนะนี่แม็กเหล็กสวยๆเลยนี่ อันนี้ก็รับเข้าเป็นลูกศิษย์ในสำนักอีกคนหนึ่งพี่บอยนะครับ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่บอยเลขสวยด้วย 001โอ้สวย
ครับ
มาดูนี่นะมันสวยจริงนะทุกคนจากัวนี่เนี่ย มี cheek piece ด้วยเนี่ย cheek piece ประทับแก้มนะแล้วก็ลายเขี้ยวเนี่ย สวยจริง ทุกคนสวยจริง นะ อันนี้ก็สวัสดิการก็ราวๆ35นะครับราวๆ35นะ สวยสวยสวย อ๋อตัวนี้12เกลียวด้วยนี่ใช่ไหมพี่ลี่
12 เกลียวครับ
12 เกลียวจ้า
12อ๋อ
โอ้ยแม่นยังกระจับวางจ้า
ท่านแน่ป้ายใหญ่แล้ว
<laughs>
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงทดสอบเดี๋ยวไปเจอกันนะครับขอไปปรับไกลไปปรับอย่างอื่นก่อนนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับฝากไว้สวยๆนะนี่ เดี๋ยวปีหน้าเห็นพี่บอยในงานชิงแชมป์ประเทศไทยอีกแน่นอนนะครับนี่ตามผมไม่ทันนะ
<laughs>
ผมอยู่ไม่ไกลหรอกพี่
โอ้โหไม่ไกลเลยครับ
<laughs> โอเคครับก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ก็อยู่กันที่ร้านบอกร้านได้ไหม
ได้
ร้านอะไรนะ
ร้านพี่สาลี่
บอกแค่นี้แหละฟังเอานะเสียงเขาดังอยู่ <laughs> โอเคครับก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ